หายเจ็บยัง
แล้วหายแล้วค่ะ
หายแล้วหนูเป็นอะไรมาครับ
รถชน
รถชน
ดูรถชนเอาพูดดีๆพูดดีๆ
รถชนแล้วเป็นยังไงตัวอ่ะอันนี้คือ
ไหปลาร้าน้องหัก
ไหปลาร้า
หัก
หักอ๋อ
ตอนนี้น้องหายแล้วค่ะ บอกตอนนี้น้องหายแล้วค่ะ
หายแล้วเหรอเป่าครั้งเดียวก็หายเลยเหรอ
หายแล้วค่ะ
ลองกดดู
กดดูกดดูก่อน
ดูนะกด
กดดู
กดดู
ดูตรงไหนตรงนี้นะ
เจ็บไหม
ตรงนี้ที่น้องหักใช่ไหม
กดดูเจ็บไหม
ยังเป็นรอยอยู่เลย แต่ว่า
อืม
ยังเป็นรอยกระดูกบวมๆขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
อันเนี้ย
อืม
เนี่ย
ติดแล้วใช่ไหม
ในกระดูกมันยังโผล่โผล่อยู่นะ
ครับ อืม แล้วหนูเจ็บไหมหนูเจ็บไหมตอนนี้เจ็บไหมครับ
กระดูกโผล่นะแต่ว่า
เอาไปเจ็บไหม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ รถชนมานานหรือยัง
ต้นเดือนเนี่ยค่ะ เมื่อวันที่สอง
อืม แล้วก่อนมานี่เขาอาการยังไง
คือน้องเจ็บ คือน้องเป็นเด็กซน แล้วก็คือตอนแรกออกจากโรงพยาบาลหมอคุณหมอเขาไม่ได้ดามเขาไม่ได้ทำอะไรมา
อืม
แล้วน้องซนแล้วก็กระดูกน้องเคลื่อน พอเคลื่อนแล้วต้องไปกดกระดูกแล้วเราก็เจ็บ
อืม อืม
แล้วก็กลัวคุณหมอกลัวกลัวกลัวเขาทำเจ็บเจ็บค่ะ
อืม ตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้
ตอนนี้หายแล้วไหม
ดีไหมดีขึ้นไหม
ขอบคุณตาเลยตอนนี้น้องหยกหายแล้วค่ะ
ขอบคุณคุณตายัง
ตอนนี้น้องหยกหายแล้วเนี่ย
หืม
บอกเร็ว
บอกบอกคุณตาหน่อย
หายแล้ว
ได้แล
น้องหยกหายแล้วพูดดีๆสิ
้ว
พูดเสียงดังหน่อยค่ะ
พูดบอกคุณตาเนี่ยบอกคุณ
แล้วคุณตานะ
คุณตา
อ่า
น้องหยกหายแล้วค่ะ
หายแล้ว
อ่า <laughs>
ไปเอ็กซเรย์มาปรากฏว่าวันนี้หมอบอกว่ากระดูกไหปลาร้าที่หักติดกันแล้วค่ะ
แล้วเขามีอาการอะไรบ้างไหม
อาการไม่ปวดแล้วค่ะหายปวดค่ะ หายปวดตั้งแต่เมื่อวานตอนที่ปู่กดเสร็จอะค่ะ ว่าหายแล้วไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่ากระดูกเนี่ยมันหักแล้วก็ชนกันแล้วแต่เด็กซน เด็กซนแล้วก็ปรากฏว่า ไหปลาร้าที่หักเนี่ย มันเคลื่อน ก็ไปโรงพยาบาลมหาราชใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณวันที่สิบสาม เอ่อไปให้คุณหมอกดใหม่ หลังจากวันที่สิบสาม ก็เมื่อวาน ให้ปู่กดให้ให้ปู่เป่าให้ปรากฏว่าวันนี้ไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง หายแล้วค่ะกระดูกติดกันแล้วค่ะ ก็เลยวันนี้ตามมาอีกครั้งหนึ่ง